สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุขนครับวันนี้พ่อใหญ่ในหอยลายเมียครับวันนี้มามีเสียอ้วนเสียเปื้มครับวันนี้ครับมากินข้าวอยู่ฟังสาครับวันนี้ครับฟังสาบรรยากาศข้างหลังครับ
สร้างท่อลูกพอ
ดอกบัวดอกบัว
สร้างท่อลูกพอ
กินข้าวครับวันนี้ครับ
พ่อก็ลูก
เอา
สร้างท่อลูก
วันนี้เมนูครับเสนอเมนูครับต้มไก่ครับ
ต้มไก่ใส่
ต้มไก่ตำบักถั่ว
ต้มไก่ใส่
อ้อมหมูครับ
ต้มไก่ใส่อย่างไก่
ต้มไก่ใส่หม้อครับ
ต้มไก่
บ่อยากวะครับ
ต้มไก่ไป
ว่านี่เสียวัน ว่านี่ยินข่าวว่า ว่างเครื่องนี่เสียวันว่านี่ ยินข่าวว่าว่างเครื่องว่านี่ ฮะ
บ่มีดอก
ยินข่าวว่าว่างเครื่องว่านี่
ไฟฟ้าลัดวงจร
แซ่บๆครับสวัสดีครับ FC สุขุมสวัสดิ์ครับติดตามกดแชร์กดไลค์ครับพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์ให้พยายามมีน้ำแน่เด้อนะครับบรรยากาศมื้อนี้ร่มแห้งครับร่มแห้ง ร่มแห้งครับคิริเอาไหม เนี่ย บรรยากาศร่มแห้งครับมื้อนี้ครับร่มแห้งแบบเอ้ยพี่น้องครับ
บรรยากาศขอบสระ
เด้ห้อง
บรรยากาศขอบฟ้าครับเป็นงานที่เก่าครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับมื้อนี้ครับกินข้าวเที่ยงกับแซ่บครับ เปลี่ยนบรรยากาศมุมให้พี่น้องเห็นนั่นแหละบรรยากาศเสียวันไม่
บึงบัว
<laughs> บึงบัวม่วงครับพี่น้องครับข้างหลังครับ
บึงบัว บึงบัวม่วง
นี่คือบึงบัวสีม่วงครับข้างหลังครับ บึงบัวสีม่วงครับ
สีม่วงกับสีชมพู
<laughs> เอาแซ่บครับ มาแม่ใครมาแม่
ยังไง
เอ
เครื่องใหม่ผมครับ
ฟซีเขาท่านมาหมด
ฮะ มาแม่ใครแม่
เอากลับไปใส่จานกู
ใครอ่ะ
ไม่จางครับ
เจ้าให้จานไงตัวนี้
สองขาใส่หมดไข่มดแดง
แกเอาใหม่
เอาเจ้าให้จานนี่ไหม
คือเลย
เอาไหม
ครับ
FC เอาแกนเอาใหม่มาฝาก
แกงลงใหม่ครับ
แกนใหม่จาก FC
อ่ะแกงใหม่มา
มันจะเสียบเลย
ลูกชายเจ้านี่กินอย่างเดียวดีเนาะจ้างไม่กินเลยลูกชายเจ้า
แกงใหม่ก็จะเสียบเลย
ว่ากินนะ
สร้างทอง
แซ่บๆแล้ว
สร้างทองลูกคอ
จานลงใหม่ครับ พี่ดิเข้ามา
โอ้
สักครู่ป่ะ
จะเสียบเลย
ฝากพี่น้อง FC สุขุมทุกคนเด้อครับพี่น้องครับจากนั้นก็กดแชร์กดไลค์ให้แน่นะครับพี่น้องครับ ถึงแม้บางเทื่อบางข้าวก็บ่ผิดบ่ถึงเนาะ ขอโทษขออภัยครับอาจจะบ่ถึงหูทันครับ แต่ว่าถือหูในห้อยบ่เป็นหยังครับครับเพี้ยเหรอครับพี่น้องครับ เมื่อวานก็ว่างเพื่อนครับพี่น้องครับจูดเฮือนเจ้าของเล่นครับพี่น้องครับ <laughs> เอิดเบียกครับพี่น้องครับเอิดเบียกจูดเฮือนเจ้าของเล่น จูดพ่อจูดแล้วอ้ายไม่ยังวะ ไฟไหม้เฮือนสั่นบ่ลีเดียวเล่นยังนี่วะ ไม่จุดตัวบ่คันวะ
ไฟฟ้า ไฟฟ้าลัดวงจร
คนเคยเว้าพี่น้องเคยเนี่ยนะครับตัวตะมูพี่น้องครับ
บ่เคย
พ่อความจริง <laughs> พ่อความจริง ความจริงผมไม่ให้เสือตัวห่วยเครื่องนึงแล้วว่านนี่ เป็นไดล่ะ ให้รถยางมาไปว่าให้ไหนบ้าน
อืม
ไอ้ก็เสือเนี่ยไอ้ อาจีจัด
บารมีหลวงพ่อคุ้มครองเนาะ
นี่ตำถั่วตำถั่วต้องมาเพิ่ม
นะครับอร่อยครับ
ตำบักถั่ว นี่ครับตำบักถั่วครับพี่น้องครับต้มไก่แกงหน่อไม้เอาหมู เมนูหลากหลายครับนี่ครับ กับน้ำ
หลายหลากแล้วก็หลากหลาย
ไข่จะไข่มดแดงมั้งครับ
ผัดไข่ไข่มดแดง
บ่ได้เห็น
สุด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 
สูตรผู้ไทยพี่เลอ
เฮ้ยเจียวเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวเลย
สูตรผู้ไทยทางมุกดาหาร
แซ่บก็แซ่บ มันขอร่วมกันครับวันนี้ครับ อย่างไรอย่างไรก็ฝาก FC สุขุทุกคนนะครับเด้อ นี่ครับอันไก่ จะเบื่อมันคนฝัก
อันนี้ผู้ไทยโคกงบ่
ไทยสิโพน
เนาะ
ไทยยังก็
ไทยมาแต่ลาวนะไทย
ผู้ไทยใช้โคน
ยังก่อนเสาสองแรงสอง บ่ เสาสองแรงสองบ่ยัง บ่เคยได้ยินดอกนี่บ่เคยได้ยิน
บ่เคยแล้ว
เสาสองแรงสองนี่หอมแก้มเนี่ย
เสาหาแรงแปด
แต่พ่อเนาะอ้วน แต่พ่อแม่อันว่าว่านี่
เสาหาแรงแปดการ11งานหนึ่ง
แม่อันว่าว่านี่ อย่างไรอย่างไรก็ฝากเบิ่งน้องนี่เด้อว่าครับ เป็นหงเดี๋ยวได้แม่สิให้เอาเมียเอาซั่น ฝากเบิ่งน้องนี่เด้อว่าซั่นเป็นหงเดี๋ยวได้แม่สิให้เอาเมียซั่นห่วย เว้าดีนี่เว้าเหลี่ยมใหญ่ทอนตัว
เต้าแม่
ใจวัน
เว้าแอเนี่ย
จำได้ซื้อวันซื้อวัน จำซื้อวันจำ นั่นหงเดี๋ยวได้แม่สิให้เอาเมีย
เว้าแอเนี่ยแท้ๆ
ห่วยว่ะ พ่อมาคัดวางว่า ไม่ มันก็สิหาตัวเพิ่นว่า คันว่าพ่อที่เราจะหน้าเจ้าพ่อคนแล้วว่าซั่น เกือบมันไฟใหม่มาบ้านนี่ เอาว่าควักน้ำกับท่านมาเรื่องไหน
เอาไปลามแล้ว ไปลามแล้ว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ พี่น้องอย่าไปปลูกกอไผ่สายไฟเด้อพี่น้องเด้อ ลมไม่แห้งแนวสิมันโยนนะครับ เจอมาแล้วเมื่อวานนี้ ดีนะป่ามาพอ
เกือบบ่ยังบ่
แต่ไหนงานผม
เกือบมันขอเฟื่อง300ก่อนแล้วว่า ได้น้อยเดียว
จะเป็นหยัง
ไปเฟื่อง300ก่อนไปแท้
จะเป็นหยัง เกรงใจกันหมดอย่างนี้อย่างนี้ก็อย่างนี้เอ้าทำยังไงกันนะ
เสียเงินหลายเฟื่องมาบันไดแล้ว
ฮะ
เสียค่าโค้งมันตี
จะเป็นหยัง ฝีมืออยู่แล้วเนาะ
จะเป็นหยังแล้วบ่ได้เฮ็ด จะเป็นหยังแล้วบ่ได้เฮ็ดตำรวจจับหัวมันติให้ว่าว่างเพิ่ม ประกันก็บ่มี
<laughs> อันนี้กัดฟังสาครับพี่น้องครับ มันกรอบแซ่บ
จำพ่อลูกพ่อ
กินอย่างเดียว
คิมจองอื่น ไปตัดผมให้พ่อตัดให้บ่
เหลือบ่
พ่อตัดให้เองเลยบ่ อย่ายึกอย่ายักได้บ่ดิ
ได้
แต่เขาตลาดอย่างเดียวบ่เพิ่น
ติงบ่ได้ไปหูสิขาด อย่าติงมาไปหูขาดบ่นี่นะว่า
<laughs> มึงอย่าเด้อดิ เจอพ่อเฮ็ดเวียกเอาซะ
บ่ได้ ถึงแม้บางเทื่อบางคราวครับพี่น้องครับ ไว้ครู่ตัดให้ก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ว่าร้านตัดผมบ่มี ร้านตัดผมบ่อยู่ เฮ็ดจังได๋ซั่นเฮาจะสอบเนาะก็ต้องตัด
พ่อต้องเฮ็ดให้เลย
พ่อต้องเฮ็ดให้ในเมื่อเป็นพ่อต้องเฮ็ดให้
แบตเตอเลียน แบตเตอเลียนเบอร์หนึ่ง
บ่ได้ จะเรียนเบอร์หนึ่งเมียนให้เลยว่า ปากบ่ได้ครับยันใบหูขาดครับติงแห้งก็บ่ได้น้ำตาหงงวยพังอยู่เพื่อๆอยู่
เอาซ่อนผมเสียใจกับผมหลาย
<laughs> บ่ได้ครับอยู่นี่เฮ็ดอีหลีครับพี่น้องครับบ่ได้ตัวครับพี่น้องครับว่าในกระสร้างครับพี่น้องครับสิด่ามาได้กระสร้างครับต้องเฮ็ดครับ วันอยู่ห่างไกลความเจริญหลายครับ หากแต่ผมบ่มีเด้พี่น้องครับหายากเด้มันน้องเฮาครับ กู้ห้ามตัดกันจังซี่โอ้ย คันหมู่เจ้าค่ากฎหมายอยู่หั่นน่ะบ่ บางเทื่อมันก็อารมณ์รวยกันแน่น่ะ โอ้แม่ผู้ครองเขาบ่เรื่องก็พอใจแล้วล่ะเด็กน้อยยินยอมก็พอใจแล้วล่ะ
วันนี้ยอมบ่ลูก ยอมให้พ่อเฮ็ดบ่
ยอม
เอ้อ
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ ตัดผมก็40 50 บาทครับพี่น้องเอ้ย คู่ตัดให้มันฟรีก็เป็นต้องคือกันเห็นบ่ เป็นไร มันต้องเฮ็ดครับพี่น้องครับ
บางเทื่อก็บ่ตรงกันบ้าง
ก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้องครับ
บางเทื่อแล้วครับหลายเทื่ออยู่
ดูกับหมู่กับมันพอยังมามีนะตัดผมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
กันแค่อันเดียวตัดอยู่
ซุ่มเกียดๆนะหันมันก็ จบไปหลายรุ่นแล้วได้ล่ะ
รับบนนี่สกินเฮดเลยบ่ยกสุดเลยบ่
กินเฮ็ดนั้นยกสุดนี่
ปวส2เปิดหัว
ปวส2ปวส3จบมือรับวุฒินี่หากินเฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
ถ้าไม่คืน
จำเป็นครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยต้องสกรีนต้องเฮ็ด
นะครับคือว่าชิมแกงหน่อไม้เนี่ย
บางคนว่าตัดเฮ็ดหยัง บ่เกี่ยวเด้การเรียนการสอนว่าซั่นโอ้ คันจะคิดแนวนั้นจะเขาอยู่ต่างประเทศโลดยังมาอยู่เมืองไทย เมืองไทยมีกฎระเบียบครับ ตัดผมหนังสือเรียนหนังสืองูอยู่ว่ะตัดผมหนังสือเก่งอยู่ว่าซั่นโอ้ย
แสดงว่าประท้วงกันบ่แล้วบ่แล้วอยู่หั่นบ่ติ
<laughs> มันก็บ่เก่งดอกครับมันบ่เก่งนำทรงผมดอกว่าแต่ความเรียบร้อยมันมีในตนในตัวครับพี่น้องครับ ปล่อยผมยาวว่ามันโจรยางพาแม่ขาวมึงดูล่ะครับบ่แตกบึนรอด <laughs> พาเมืองแม่ <laughs> คนดีนี่แหละครับทรงผมยาวๆยางพานี่ครับแม่ขาวแตกบึน ไหวเป็นไผมาใส่เฮาแม่ว่า
อยากเป็นตูนมาติ แต่ว่าได้เป็นตีนซ้ำบัดนี้
<laughs> ว่ามึงจังแล้ว เห็นคนเรียบร้อยมันเป็นโจรเข้าไปในความเรียบร้อยก็บ่ได้ว่าหยังครับ
แม่นอยู่ดอก
ฮะ <laughs> อ้าวมึงสั่นเนี่ย
แม่นอยู่ดอกเนาะ
เอาแม่ทำมาไผผมหน้ามาไม่ได้ทำมาเบิ้งแม่ทำมา <laughs> เนี่ยท่าน ผู้แจกผู้สาวแตกแซวสะอยู่เหรอวะ จีครับพี่น้องครับเบิ้งกันดูแลกัน ต่อกับลูก อย่าเปื้อนไม่ไหนเยี่ยนี่
ครับ
แซ่บอยู่บ่
รอดเมียบ่
ก็หอดผู้สาวบ่ผู้สาวบ่
แจกบ่ปากครับ
หมู่บ้านจะไปใส่ได้บ้านนี่ค่ำๆบ้านเห็นขี่รถสวนบ้าน
โอ้ยผมเจ็บบ่ซัว
เนี่ย ขี่รถสวนบ้านแล้วคนไปใส่
เจ็บบ่ซัว
ค่ำๆนะ ว่า ไปหาหน้าคนนี่ป่ะ
เดี๋ยวผู้ซอเขากระบุงเงินมาดิ
อ้าว บ่แท็กของผู้สาวเห็นหรอผู้สาวบ่แท็กครับ
ไปทาง
ให้ผู้สาวเห็นเองครับ
น้องชิมผมกู
ค่ำๆเลยนะ
เจ็บบ่ซัว ผู้หาครอบครัวแตกแยกเลย
วิ่งน้อยร้อยรูปนะไปให้มันหาเช็คอินแอมเดฟเจอร์เด้อส่งรูปเข้าเบิ่งนะ จักไปใส่บัตรไปแบบ
จีดี
นี่จิลี
เอาไปไปเก่ง
คนนี้ก็ลองมาทำสีเขียวขึ้นมา ลองมาทำสีเขียวไม่เป็นไรก็
เออ
ยังเขียนแจกแจงรายละเอียดกันอยู่มือไหนบ้างนะ
ให้ลองผ่านสี
ฟังผ่านสีเขียวเนี่ยตาโปเนี่ย
ผู้ใดวะ
ตาโปเนี่ย
บัญชีป่ะ
มันสีปุ๊บ
ครับผมพี่
นั่นถามเพิ่น เพิ่นมีแผลกันอยู่ แจกมาใหม่ใช่ปะขาครับ
บอกว่าเป็นอย่าง ดีแล้วครับ
เฮ้ยเอาเรื่องบัญชีเพิ่นมาได้ดิ
แจกโซ่ข้างนี้
ได้เห็น
เนี่ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นบ่อ้วนว่าเห็นบ่อ้วน
เห็นป่ะ
อ้วน โซ่ข้างนี้เห็นบ่เนี่ย
ที่เด็กกับบัญชีไม่แพ้กันไอ้บัว
ฮะ
รถผู้แทนมาแล้ว
ผู้แทนกำลังหาเสียงครับพี่น้องครับนายก
ก้าวล่า
นายกกำลังหาเสียงครับพี่น้องครับกำลังหาเสียงกันเนี่ยนะครับตอนนี้ครับเอาแซ่บๆครับ อะไรก็ได้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ วันนี้มีพอทีมงานครับในหอยลอยเมียเสียอ้วนเสียเปื้มกาคำมาสวัสดีครับ
ครับ
เอามันทอดไก่อันนึงอันนึง
ครึ่งอัน